เออ ไอ้ว่ามีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างมาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยคือจังโอ้ ว่าไอ้มันคนสัวมือของไอ้มีไว้ได้ที่ยาสูบบอกคือมือของเขามีไว้แต่ป้อนเจ้า พันสิเอาไอ้ไปเปรียบเทียบกับเขาไอ้ก็เป็นคนสัว เมื่อปี เมื่อปี สวัสดีแขกได้ผู้มีเกิบสุโขสุขนเนี่ยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องหนุ่ม
ให้เจ้าเป็นผู้คว้างอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีดิมป่าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นคู่แก้วนางกิ่งของใบโยกอย่าได้มีความทองคือจังอาย มาเออ
เฮ้ย
หน้าเขาอยู่นู่น ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่ดอกผีปาซาให้เจ้าเป็นผีบามีแต่แนวปวงยังไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอย่าได้มีความสุขเพื่อจังอาย สาธุสาธุสาธุเออ ไอ้บ่มีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้อยู่ทั้งฟ้าคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยคือจังโอ้ ว่าไอ้มันคนสัวมือของไอ้มีไว้แต่ที่ยาสูบบอกคือมือของโตมีไว้แต่ฟ้อนเจ้า คันสิเอาไอ้ไปเปรียบเทียบกับโหไอ้ก็เป็นคนสัว เบิดปี เบิดปี ขอบคุณครับ ขอบคุณฟ้าไหนมาต้องเศร้า ขอบคุณ บูชาพระร้อยหนึ่งไหว แมนอยู่ เด้อเดี๋ยวจะไปเอาหลังเวทีเด้อ ฮะเอาหน้าฮะเดี๋ยวของมันสิเสียมก่อน ต้องเอาหลัง ห่วย มันหายากเด้อพระองค์อะไร เอามาจะพันหนึ่งไป ฮะ เอาไว้ ร้อยหนึ่งใส่บูชาพระเพิ่นว่า ไข่บูชามาต้องพันหนึ่งเดี๋ยวเอาร้อยเพิ่นว่า ฮะ ให้อยู่ให้หลังห้านคุณเอาไว้ เอาหน้าห้านป้าตีคนบกหลวงบอกหลายมาเอากันหน้าห้านได้เลยโง่
เพื่อนสิเอาพระ
ฮะ
เอาพระ
เอาพระบอกห่วยบ่บอกตั้งทีแรกเพิ่นไว้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คอยประกาศว่านักร้องหนุ่มน้องใหม่รูปหล่อใครไม่มีแฟนจับตาดูให้ดีๆอันนี้มึงนักร้องเหรอเนี่ย
นักร้องจ้ะ
นักร้อง
จ้ะ
โอ้
จ้ะ
ฮะเอาคุยกับแกก่อนคุยกับแกก่อน
เดี๋ยวจังไปเอาข้างหลัง
ฮะ
เอาข้างหน้าบ่ได้คนมันหลาย ฮะ ท่านบ่ได้ข้างหน้าข่อยข่อยก็บ่ขายสัน
ไม่ไงนี่สิเอากันทั้งหนาบัดนี้
ป้ากันเอาข้างหน้าป้าติ
ฮะ เป็นยังก็บางบางมาหันเพิ่นสนใจพระ
พระก็ล่ะ
โอ้เนาะอันนี้พระอีหยังครับ
อ๋ออันนี้พระรอด
พระรอด
ถูกต้อง
สรรพคุณยังไงเนี่ย
นี่จำได้บ่ที่ว่าสักแก้วเขาน้ำท่วมจำได้บ่
ฮะ ปีหกสี่
นี่ล่าล่าสุดปีหกสาม
หกสาม
คุณก็ฝากไปหกสี่ขอบพระคุณครับโอ้ย
เออ ฮะ
โอ้เอาอีกจักบาทสองบาทแล้วพ่อ
ปีหกสามน้ำท่วมสักขวัญ
ถูกต้อง
อ่ะฮะ
นี่ผมไปซอยเขา
ไปซอยเขา
ไอ้ผมจมไอ้ผมน้ำอยู่บ้านอยู่กลางน้ำเลยออกไปทางไหนก็ไม่ได้
บ่ได้
ผมก็เลยเอาเรือแล้วเอาพระนี่ไปแขวนในบึ้งบอกว่าไอ้เอ้ยขันเจ้าแขวนพระองค์นี้เจ้าวายน้ำหอดฟังตัก
เสื้อกับเสื้อนะครับบ่บ่เสื้อหำลบโลฮะ
ถูกต้องครับนี่สรรพคุณเป็นแห้งอีหลีขันผู้ใดบ่เสียยาลบหลู่ครับพี่น้อง
เอาพระนี่ไปให้อ้าย
ถูกต้อง
อ่ะฮะ
วายน้ำขามนี่เพิ่นนี่พอใส่ปั๊บหอดฟังปั๊บ
เพิ่นกลับมาหอดฟัง
พระ
แล้วพี่มึงกับปัตตานี่
จมอยู่ใต้น้ำผู้ดอย
โอ้โหบักหามึงกูคือว่าของดี
ก็จังว่าพระรอดเดี๋ยวนี้
ฮะ พระรอดรอดแต่พระ
คนบ่ คนบ่รอดเดี๋ยวนี้
คน ตายหาไปแล้ว
เออ
เออ
อันพี่น้องขออนุญาตบอกนิดนึงเด้อ
ครับ
อันนาห้านเวทีเห็นนักร้องเล่นกระแดนเซอร์แนม
อ่ะฮะ
แนมเบิงอันพุ่นแนมเบิงอันที่แง่อันนั้นแง่แง่นี่แน่นักดนตรีแง่นั่นจะไปคิดหนังหลายครับ
เออ เป็นยังครับ
วงโด่งไลท์แอนด์ซาวหัวหน้าผมเอาแดนเซอร์ครับ
เออ
เอาแต่หัวหน้ามันยังเขาได้เสื้อให้กูเอาน้ำบ่ได้ตีเยอะเนี่ยห่วย
เอาเขาเป็นหัวหน้าเนาะ
ฮะเอาหัวหน้าสี่เป็นผู้เดียวบ่จังเนี่ย
มึงดูนอกมึงก็สีนักดนตรีไปนั่นน่ะ
จะโอ้
เออ
ซุ่มหานี่ไว้ใจบ่ได้
อันใดงามๆก็เก็บไปหัวหน้าเล่า
เมียน
ครับ
แต่ว่าบอกว่ามือนี้ทีมงานโด่งไลท์แอนด์ซาวมามีแต่คุณภาพ
คุณภาพ
พี่น้องเพิ่นมาถามหลายแล้วเพิ่นอยากทราบว่าวงโด่งไลท์แอนด์ซาวนี่แพงบ่สันดิ
แพงบอปกติครับวงโด่งไลท์แอนด์ซาวเรารับอยู่แสนแปด
วงนี้บ่
อ่าวงอื่นวงอื่น
โอ้ย
บักโดงไม่ได้แพงปานนั้นครับ
ทอใดทอใด
พันหา ซับกับซับกับราคาอากาลีนักดนตรีเนี่ยนะครับ
โด่ง โด่งไลท์แอนด์ซาวมาราคาพันห้า
ครับ
ป๊าดเบ้าอีดีตี
เออ อีลีแล้วติดต่อพี่โด่งได้เลยนะฮะ
คาวงบ่พันห้า
ค่ากะลีครับ
โต
พญายนี่ก็ยังอ้วนอวยอยู่นี่แหละอีหยังเราฮะ
เพิ่นเก็บพระได้ห้วย
อันนี้พระปะครับอันนี้พระอีหยังครับ
สองร้อย
สองร้อย
เออ
โอ
เอาข่อย้ฟังก่อน
ยเอาแล้วเห็นว่าเรื่องพระปัตตนิประมูลพระนาห้านแล้วปัตตนิ
เอาขายเลยขายเลย
ปล่อยซอพระนาห้านครับ
สองร้อย
ฮะ
สองร้อยเพิ่นว่า
สองร้อยก็จังว่าสองร้อยเอาไว้
ขายรถจะกูเฮ็ดให้ไหม
โต
วันนี้เขาก็มีนักร้องมากมายนะครับมอบความสุขด้านหน้าเวทีตรงนี้ให้กับพี่น้องนะครับมีความสุขไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ ความสนุกความสนานหลากหลายผลงานการแสดงพี่น้องอยากฟังผลงานเพลงใดชื่นชอบผลงานเพลงไหนขอกันขึ้นมาครับทีมงานพวกเราเล่นได้ทุกผลงานเพลง
ครับ อ่าฮะ
ยกเว้นผลงานเพลงที่เราเล่นไม่ได้เองแค่นั้นนะครับ
โอ้ เราเล่นได้ทุกเพลง
ทุกเพลง
ฮะ
ก็ยกเว้นเพลงที่เราเล่นไม่ได้แค่นั้นนะครับ
กูว่านาสิไลเติมหยุดละเบื้องส่งนี่
แต่ แต่ว่าขออนุญาตที่หนึ่งสำหรับผู้ใดจะมาขอเพลงขอสั่งกติกาในการขอเพลงกับทีมงานโด่งไร้แอนซาวนิดนึง
กติกาว่าจังไหนครับ
คนที่จะมาขอเพลงกรุณาดูหน้านักร้องด้วยนะครับว่าจะร้องได้หรือไม่ได้
อันนี้จับมือจับหำครับ
จับมือ
จับมือ ได้ได้อีกจังน้อยได้จัดให้แน่นอน
อันแต่ อันแต่ให้ถามเนี่ยเป็นยังไง